สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรทุกท่านครับก็ในช่วง เทศกาลสำคัญของจังหวัดพิจิตรของประเทศไทยก็คือช่วงปีใหม่นี้นะครับ ทางนโยบายของทางสาธารณสุขของเราแล้วก็ทางทางรัฐบาลก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ความปลอดภัยในการเดินทางเพราะว่าเราจะต้องเดินทางกลับมา ที่บ้านของเราบ้านเกิดของของพวกเรานะครับจังหวัดพิจิตรก็มีนโยบายสำคัญที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะได้มอบหมายมาก็คือเรื่องของจริงๆเพิ่มจากเจ็ดวันเป็นสิบวันนะครับอาจจะเรียกสิบวันอันตรายก็ได้หรือเฝ้าระวังสิบวันนะครับในช่วงการเดินทางแล้วก็ช่วงที่ท่านอยู่ที่นี่ด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุซึ่งมีการเสียชีวิตแล้วก็ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็มีความสูญเสียจำนวนมากครับสำหรับจังหวัดพิจิตรเนี้ยของเราเนี่ยนะครับเรามีเป้าของเราที่จะให้เกิดการเสียชีวิตน้อยที่สุด ไม่เกินหนึ่งคนเองนะครับแล้วก็อุบัติเหตุให้น้อยที่สุดซึ่งจากการที่มีการประชุมในระดับจังหวัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีนโยบายออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สโลแกนหรือสิ่งที่เราอยากจะให้คนพิจิตรนะครับได้มี การเดินทางที่ปลอดภัยนะครับโดยมีนโยบายขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุเดินทางปลอดภัยใส่ใจสุขภาพนะครับในการเตรียมดูแลสุขภาพประชาชนใน part ในส่วนภาคส่วนของสาธารณสุขของเรานะครับ จริงๆเราไม่อยากให้เกิดนะฮะสาธารณสุขเราจะดูหลังการเกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อท่านเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีการตรวจแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นทางในเลือดนะครับแล้วก็มีกระบวนการการรักษาเตรียมเลือดเตรียมคุณหมอเตรียมพยาบาลเตรียมห้องฉุกเฉินรถรถส่งตัวและทางกู้ชีพกู้ภัยอสมในพื้นที่ในการรักษาโรคซึ่งจริงๆผมว่าตรงนี้มันเป็นการแก้ปลายเหตุผมอยากรณรงค์ของเราให้มีการ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับให้มีสตินะครับแอลกอฮอล์นี่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าจะดื่มเยอะนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ใช้หมวกกันน็อกนะครับซึ่งเราเสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์เยอะมากแล้วก็สำหรับพิจิตรนะฮะในรถยนต์ที่เดินทางไกลโดยเฉพาะเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกผ่านผ่านมาจังหวัดพิจิตรเราเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับก็จะเรื่องของความเร็วนะครับเรื่องของการขับยาวเรื่องของการ หลับในที่ต้องมีความระมัดระวังนะครับอยากให้พวกเราได้มีความระมัดระวังแล้วก็มีการสื่อสารสำหรับภาพรวมเราจะมีการประชุมกันทุกวันในจังหวัดพิจิตรเพื่อจะเฝ้าระวังติดตามแล้วก็แจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับขอย้ำอีกทีนะครับว่าเรายังอยากให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยในช่วงปีใหม่สำหรับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับขับขี่ปลอดภัยพิจิตรไร้อุบัติเหตุเดินทางปลอดภัยใส่ใจสุขภาพด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับขอบคุณครับ